สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กับช่อง koom mindmint กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมา
เห็ดเผิ่งก็มี
แข่งกันไอ้นี่บลูเบอร์รี่นั่นเองหอคอยบลูเบอร์รี่เย่เย่เย่ ไม่ เริ่มกันยังไม่มายืนตรงนี้เดี๋ยวพี่นับสามสองหนึ่งเริ่มนะโอเคไหมเฮ้ยไม่ไปยืนตรงโน้นอ่ะฝั่งหนึ่งอ่ะ อยู่ตรงนั้น
แล้วไปหา
แป๊บนึงนะสามสองหนึ่งเริ่ม let's go คนเขาไม่ได้ตัดต่อคลิปแล้วนะ แบตจะหมดเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดต่อไอ้นี่แล้วนะ เพราะว่าแบตจะหมด ทุกคน ใครชนะก่อนนะ อันนี้เป็นด่านสุดท้าย จะแข่งกระด่านดี
หายถือ
ทุกคนเราเติม Robux แล้วนะ เนี่ยเราเติม Robux แล้ว อันนี้เติมจริง ไม่ได้หลอกเล่น เติมจริง เราเติมมาแล้วเรา Robux อะอะ อ๋อ ไปทางนี้ เราเติม Robux มาแล้ว
ถาม
yes เธอถึงแล้ว
ไปของ
bye bye ค่ะ
ไปของพี่หมิน
บ๊ายบาย